มึงเอาแมสซี่สลับกับไอ้นี่ดีกว่า อิเนต้า หรือชาบี เร็วหาแล้ววิ่งจรวดเลย
สวัสดีครับผมริสอนวิทยาและคุณเวศักดิ์นินกัดร่วมบรรยายครับ
ไม่เกี่ยวกับตัดหรอกไม่เกี่ยวมึงจะเล่นตรงไหน
รู้สึกยินดีนะครับที่ได้มาบรรยายที่นี่ น่าจะเป็นเกมที่สนุกและก็ตื่นเต้นมากครับ
ยังครองบอลกันไม่ค่อยได้ครับตอนนี้ริคาโดกาก้า
มันต้องตัวใหญ่ๆว่านะ เสียบอลยากดิ
เบล เข้าบอลได้ดีนะครับแย่งบอลกลับมาได้ โอ้โหทำได้สวยมากครับ ซัดแล้วเป็นประตูครับมันตรงข้ามกับเกมที่เกิดขึ้นครับเพราะว่าทีมเยือนได้หลังจากมีประตูเกิดขึ้นครับเราได้สกอร์แล้วครับ 1-0
เริ่มเข้ามือ
ดานิเอล อเวส
เดี๋ยวก็ออก
อันเดรส อิเนสตา การ์เรต เบล พวกเขาจะได้เตะลูกนิ่งตรงนี้ครับ ซามิเกดิล่า การตัดบอลของชาบี
ส่งมาไหนวะนะ
เทอรี่ อองรี ซามูเอล เอโต ชาบี
โอ้ยมาไง
และเขาได้ยิงครับยังอันตรายครับ
ผมไม่เข้าใจถนัดซ้ายและส่งขวาตลอดเลย น่ะ แบ็คซ้ายกูอะ
ฟาบิโอควนทรัล
ถนัดซ้ายได้ส่งขวาตลอด
เบล ริคาโด กาก้า ผ่านบอลดีครับ ขยับเข้าไปปัดครับโอ้โหสุดยอดครับ
เริ่มเข้ามือแล้วกาก้า
การครองบอลนั้นเป็นสิ่งสำคัญนะครับ
เฮ้ย
แต่เสียบอลไปแล้วนะครับ
โอ้
ผ่านได้แย่นะครับก็เลยเสียการครองบอลครับเป็นลูกทุ่มเป็นลูกทุ่มอย่างแน่นอนครับ เลโอเนล เมสซี่โอ้โหผู้รักษาประตูป้องกันเอาไว้ได้ครับเขาจัดการได้ดีจริงๆครับ
โห หลับได้ ไม่ล้ำ
เซคิโอ ลามอส
กูกะเข้าไปแล้วเนี่ยลูกอย่างนี้เสือกรับได้กูงง
เคดิล่า เจมส์ ริคาโด กาก้า
อย่างลูกยังไงก็เข้าก็เสือกรับได้ลูกที่ไม่เข้าก็
เมสซี่
รับไม่ได้
ซามูเอล เอโต้ เทอรี่
งงมากเลยโกกู
อองรีเซคิโอ ลามอส ริคาโด กาก้า เจมส์ เคดิล่า ตรงนี้มีโอกาสลุ้นแล้วนะครับ ก็คงจะไม่ใช่จังหวะนี้นะครับคุณวิศักดิ์ครับแม้ว่าเขาจะซัดมาแล้วครับ
ยิงหายยิงหายหายจาก
ผมรู้สึกแปลกใจบ้างนะครับที่เขาไม่หลอกผู้รักษาประตูให้เนียนกว่านี้
ไม่ได้เข้าโกนะ หายไปจากกอง
อันเดรส อิเนสตา ซามูเอล เอโต อองรี
มันต้องยิงเลียดถึงจะเข้า
ซาเบีย เอนันเดส เลโอเนล เมสซี่
แต่โกมันจะรับได้
มันเป็นโอกาสครับเหมือนผู้รักษาประตูซ้อมรับบอลมาเลยครับ
นะดูดิ รับเฉยๆอะ พอลูกที่ปั่นอย่างเงี้ย
ไปต่อไม่ได้นะครับกองหลังแข็งแกร่งมากครับกองหลังพยายามเข้าสกัดครับแต่แย่งบอลไม่ได้นะครับ แนวรุกทำได้ดีครับเขาก้าวเข้ามาครับแล้วตัดบอลเอาไว้
แย่งบอล 50เองนะคาค่า แย่งบอลไม่เป็น
เจมส์ ซามูเอล เอโต อิเนสตาก็คงจะไม่มีอะไรมาขัดขวางเกมแบบนี้นะครับในช่วงทดเวลาเพียงแค่1 นาทีเท่านั้นเป็นช็อตที่ยอดเยี่ยมโอ้โหเขายิงชนเสานะครับ
เฮ้ยไปไงวะ
ซามิเกดิล่า พักครึ่งครับคุณเวศักดิ์
ถ้าเป็นเล่นแรงกิ้งนี่โมโหยิบหายอย่างเงี้ย
อยากจะให้คุณเวศักดิ์นั้นวิเคราะห์ ครึ่งแรกสักหน่อยครับพักครึ่งครับ โอ้โหแฟนบอลส่งเสียงกันทั้งสนามเลยนะครับคงไม่มีทีมไหน
ตอนเสาร์ตลอดเลย
happy ในตอนนี้
แต่ว่าสิ่งหนึ่งที่ผมอยากบอกว่ามันดีก็คือ มีประตูเกิดขึ้นครับ
ผ่านบอลได้สวยครับ ปะทะได้ดีจริงๆครับแต่บอลหลุดออกไปผ่านได้แย่อีกแล้วนะครับ กลัวว่าทีมและก็จังหวะการเล่นนั้นจะเสียไปจังหวะสกัดสำคัญอย่างยิ่งนะครับตอนนี้บอลก็หลุดจากเขาไปแล้วครับชาบี
เบนล่านี่มันตัวใหญ่ชิบหายเลยนะ อย่างก็ยาย่าตูเล่เลย
จะไปลูกทุ่มครับ
แต่ยาย่าตูเล่ใหญ่กว่า แต่อองลีก็ใหญ่
นี่เป็นเกมที่รับส่งบอลกันได้ดีครับเราจะเห็นไม่น่าสงสัยนะครับที่พวกเขาดีใจเพราะนี่คือประตูตีเสมอครับซามูเอล เอโต้นั้นถือว่าเป็นกองหน้าที่คุ้มค่าทุกบาททุกสตางค์นะครับ
ถ้ามีคนเบียดหน่อยอะไม่เข้านะ
ใช่เลยครับผมคิดว่านี่คือกองหน้าระดับโลกอย่างแท้จริงครับ
เปรียวไปไหนก็ไม่รู้
กลับมาตีเสมอกันได้แล้วนะครับ1-1โอ้โหกาดทองจริงๆครับ
ถ้าเป็นนอกกรอบก็ฟาวไปแล้ว
อัดกันหนักเหลือเกินครับและกองหลังชนะครับ
น่าจุดโทษนะกี้เนี่ย ขัดขาโก ได้โดนไอ้นี่เปล่าแมนซิตี้
มีพื้นที่ให้เล่นแล้วครับตอนนี้
สเตอร์ลิงนะ สเตอร์ลิงอะ7 นาทียิงเลยอะ
เป็นการเข้าปะทะที่สำคัญอย่างยิ่งนะครับ
เออดูแมนตี้
ทำได้ดีครับ
49 ล้านวอน
เบล
ลูกเดียว นาทีที่สองมั้งบอลลื่น เหยียบบอลลื่น
เมสซี่ เทอรี่อองรี
หาสักระดับอะ
พวกเขากำลังหาประตูที่จะขึ้นนำอยู่ใกล้แล้วนะครับ
มาผิวอย่างผิวเลยปุ๊บปุ๊บเหยียบบอลลื่น
ยังอยู่ในการครอบครองบอลครับหลังจากที่เปิดบอลขึ้นใหม่
มันอยู่ข้างนอกแบบจะเลียงไปยิงเงี้ยเหยียบบอลลื่น หลอกเรา
เขาตัดบอลได้นะครับเป็นช่วงเวลาที่เหมาะเจาะจริงๆ พวกเขาพยายามเก็บบอลนะครับแต่ว่าไม่ใช่ตอนนี้ เจมส์ เขาคว้าจังหวะนี้เอาไว้ได้ครับผู้รักษาประตู
ดาวิดซินวาเล่นโคตรดีอ่ะเมื่อวาน
เกมรุกกำลังไหลลื่นเลยทีเดียวครับแต่ว่าโดนตัดบอลเอาไว้เป็นจังหวะเตะมุมครับ ยาย่าตูเร่ เล่นบอลเข้าไปข้างในครับนี่เป็นเกมรับที่เล่นได้อย่างยอดเยี่ยมนะครับป้องกันลูกเปิดเข้ามา นี่คือจอมปะทะนะครับเขาเข้าบอลได้เด็ดขาดมากๆ กาเรตเบล สูสีกันเหลือเกินครับสองทีมนี้ไม่มีอะไรแตกต่างครับสกอร์ก็ออกมาแต่ว่าเวลาใกล้จะหมดแล้วครับ ดูครับเขาอ่านเกมขาดครับเท้าเข้าไปสกัดจังหวะผ่านครับ ริคาโดกาก้า ถึงบอลเร็วครับแล้วก็แย่เท้าเข้าไป
อ้าว
เชอรี่อองรี ซามูเอลเอโต อิเนสตาเลโอเนลเมสซี่กองหลังเข้ามานะครับจัดการจังหวะนี้เอาไว้ได้
เดี๋ยวบุกกูมากดี
ทักษะนี้สุดยอดคาริมเบนเซม่า
โอ
จบ 90 นาทีแล้วเป็นช่วงต่อเวลาพิเศษ
้ ยิง จะลากไว้หน่อยก็กลัวโดนแย่ง
โค้ชทั้งสองทีมก็วางแผนการเล่นครับทั้งสองทีมก็ต้องสู้กันอย่างเต็มที่ครับมาตอนนี้ดูเหมือนว่า ทั้งสองทีมนั้นจะเหน็ดเหนื่อยเมื่อยล้าแล้วนะครับรอในช่วงต่อเวลาพิเศษครับซึ่งเริ่มแล้ว มีจังหวะการปะทะครับ ซามูเอลเอโต้
บาร์ซ่ามันซื้อโรนัลโญ่มา
ตรงนี้มีโอกาสลุ้นแล้วนะครับโอ้โหดูน่ากลัวครับเกมรุก
39 ล้านปอนด์เนี่ย
แต่ว่าสุดท้ายแล้วกองหลังก็เข้ามาหยุดเอาไว้ได้
ไปดูในเพจ ไว้ตอนนั้นเนอะโคตรแพงเลยมั้ง
อาเบลัว เจมส์
ไว้ปีไหนอะยังตังยังไม่เท่าไหร่เลย
จังหวะนี้อาจจะเปลี่ยนเกมได้ครับแต่ว่ากองหลังนั้นจัดการได้ก่อนครับอันเดรส อิเนสตา ซามูเอล เอโต้เชอรี่ อองรี นี่แหละครับกองหลังต้องเข้าไปแย่งบอลให้ได้ครับ
โอ้โหเฮียรามอสไม่ทัน
แต่ว่าเขาทำไม่ได้ครับไม่อยากเชื่อเลยนะครับว่ามันคือจุดโทษ
จบ แล้วมันแข็งวะ แล้วรามอสหมดแรงไหมเตะแม่ง
ซัดก็ไปเต็มแรงครับเสยตะข่ายเลยครับเขาขึ้นนำแล้วนะครับเขาทำได้ตอนนี้เต้นโชว์ซะเลย
ไม่ รามอสหมดแรงเลยนะ
นักเตะคนนี้มีท่าดีใจมาให้เห็นอยู่บ่อยๆ
โรม่าแพ้แมนซิตี้
ดูสกอร์บอร์ดแล้ว2-1 ครับ
เพราะลูกชิปนี่แหละ
คริสเตียโนโรนัลโด
กูดูเฮ
จังหวะนี้เข้าผู้ตัดสินชี้ไปในจุดที่เป็นฟรีคิกครับ
ลูกสุดท้ายได้ยิง ถ้าลูกสุดท้ายยิงเข้าก็ชนะเสื้อไปชิป โจฮาร์ดปั่นตาย
คงจะไม่มีอะไรมาขัดขวางเกมแบบนี้นะครับในช่วงทดเวลาเพียงแค่1 นาทีเท่านั้น
กูขำด้วย จะโชว์เทพ
มองเกมได้ขาดครับเอาละครับเข้าสู่ช่วงครึ่งหลังของการต่อเวลาพิเศษครับหากว่ายังยิงกันไม่ได้แน่นอนครับจะต้องเป็นการดวลจุดโทษ คริสเตียโนโรนัลโด คาริมเบนเซม่า ทักษะนี้สุดยอด ผู้ตัดสินตะโกนแล้วว่าฟรีคิก เมสซี่ ซาเบีย เอนันเดส อองรี ทำดีมากครับ นี่เป็นโอกาสทองที่จะได้ลุ้นประตูนะครับแต่ว่าสุดท้ายกองหลังก็เข้ามา
ปึ๊บ
นี่อาจจะเป็นโอกาสสำคัญนะครับที่จะทำให้ทีมนั้นรอดพ้นอันตรายครับเชอรี่ อองรี
ยังเลือดยังเต็มอยู่เลยรอด
ซามูเอล เอโต้ได้ลุ้นแล้วนะครับโอ้โหเขาป้องกันได้นะครับ คนที่ยิงก็หมดโอกาสยิงประตูที่2ในเกมนี้
ลูกนี้ถือว่ายิงได้ดีเอามากๆเลยนะครับ
ปล่อยปล่อยปล่อย
ทำได้เนียนและแม่นยำมากครับ ต้องเล่นให้เนียบที่สุดนะครับแต่สุดท้ายก็โดนดักเอาไว้ได้นะครับเกมเปลี่ยนครับทำดีครับจังหวะนี้แล้วก็เป็นฟรีคิก เขามีโอกาสลุ้นครับเจมส์ เปเป้ เท้าเร็วมากจริงๆมันจบแล้วครับ
อีกเกือบ
ไม่จำเป็นต้องมีอะไรอีก
ถ้ายิง ก็แล้วแต่วะไม่รู้อ่ะ
ตัดสินเกมอย่าง